นอกจากภาพจำพระเอกหนุ่มตี๋แล้วก็แฟชั่นนิสต้านะคะ ความท้าทายใหม่ของ เจเจ กฤษณภูมิ ล่าสุด นั่นคือการนั่งเก้าอี้ผู้บริหารเอเจนซี่ของตัวเอง ชื่อว่า Cow Entertainment ค่ะ ร่วมกับคนรู้ใจนะคะ ต้าเหนิงกัญญาวีค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับอดีตต้นสังกัด จนเป็นข่าวดังมาแล้ว ประสบการณ์ด้านธุรกิจอาจจะน้อยค่ะ แต่ว่าชั่วโมงบินในวงการบันเทิง เจเจ เขาสะสมมานานเกือบ 10 ปีผ่านมาหมดค่ะ ทั้งงานถ่ายแบบ แสดงภาพยนตร์ เป็นนักแสดงนำของซีรีส์ก็ได้หมดนะคะ ทั้งแนวรักใส ๆ หรือว่าดราม่าพิสูจน์ฝีมือ แล้วก็ยังเคยเป็นไอดอลค่ะ ในโปรเจกต์ปลุกกระแส T-Pop อย่าง Nine by Nine ก็เลยมองว่าไม่มีจังหวะไหนเหมาะไปกว่าตอนนี้นะคะ ที่มีอิสระมากขึ้นค่ะ และสามารถตัดสินใจรับงานบันเทิง วางทิศทางการทำงานได้ด้วยตัวเองค่ะ
มาอยากลองดูอะไรเงี้ยครับแบบในไหนๆก็ไหนๆถ้าเราจะออกจาก comfort zone ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะลองอะไรที่แบบเราคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แต่ก็อยากลองจะทำดูอะไรเงี้ยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเปิดค่ายมันก็เพราะว่ามีต้าเหนิงด้วยแล้วก็มีพี่วุฒิด้วยที่คอย support อะไรเงี้ยครับคือถ้าเป็นผมคนเดียวผมก็คงไม่กล้าเปิด
ออกมาเปิดสังกัดของตัวเองนะคะ ก็ได้การร่วมทุนจากหัวเรือใหญ่ค่ะ ค่ายโฟโนล็อกซึ่งเคยร่วมงานกับ JJ ในโปรเจกต์ไอดอลมาก่อนนะคะ เขาก็นั่งเก้าอี้บริหารร่วมกันค่ะ แม้ว่าถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูใน Instagram ของ Cloud Entertainment เนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวมากนัก และตอนนี้มีเพียง JJ และก็ต้าเหนิงค่ะ เป็นศิลปินในสังกัด แต่ว่าการทำงานในอนาคตก็มองไปถึงการหาอินฟลูเอนเซอร์สำหรับการทำงานในแพลตฟอร์มออนไลน์ และก็สื่อดิจิทัลทั้งหมดต้องพิสูจน์ด้วยระยะเวลาและก็ผลงานนะคะ ให้เป็นที่รู้จักต่อจากนี้ไปค่ะ